สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน ช่วงนี้เปิดเทอมกันทุกคนแล้วเนาะ คนที่เรียนนะคะ Magrood ได้คำถามมาจากสมาชิกห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์ by Magrood แล้วก็ห้องภาษาสวีเดนออนไลน์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนนี้เก่งมาอยู่แป๊บเดียวนะคะ มาอยู่แป๊บเดียวแต่เขียนภาษาสวีเดนได้ได้เก่งมากนะคะ ก็ฝึกเขียนภาษาสวีเดนแล้วก็แฟนแนะนำว่าควรจะแก้อย่างนี้ แล้วก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มาดูกันนะคะ อ่า คนนี้เขียนเก่งมาก การเรียงคำในประโยคเยี่ยมมากนะคะ โอเค เป็นการสนทนากันนะคะ <coughs> แล้วก็ประโยคที่ที่สมาชิกท่านนี้นักเรียนท่านนี้เขียนมานะคะ ก็คือ Jo Jo det var roligt att träffa mina vänner igen. Jo Jo det var roligt att träffa mina vänner igen. อืม ก็เจอเพื่อนๆของฉันอีกครั้งเนี่ยมันสนุกนะ สนุกที่ได้เจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ Dessutom โห สุดยอดมาก Dessutom var det จุดๆๆอันนี้คือคือที่ขีดฆ่าคือที่ผิดนะคะ อ่า เดี๋ยว Magrood เอาไป มันไม่ได้ผิดทั้งหมดนะคะ ประทับใจมาก สามารถใช้คำว่า dessutom ได้ เป็นคำที่ยาก แล้วเรียงคำในประโยคได้เป๊ะมากนะคะ เป๊ะมาก โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันที่ไม่ผิดเราก็บอกเขาว่าไม่ผิดนะคะ อ่า dessutom var det จุดๆ i lördags แล้วแฟนบอกว่าให้เปลี่ยนจาก fina vädret ที่ที่สมาชิกท่านนี้เขียนเป็น fint väder สมาชิกท่านนี้ก็เลยสงสัยนะคะว่าจำในสูตรของครูที่ว่าถ้า adjective ตามหลัง den เอ้ยตามหลัง det den dom มันจะเท่ากับ B บวก B อันนี้เป็นรหัสลับเป็นสูตรเป็นสูตรสำหรับสมาชิกห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์นะคะ เรามีสูตรลับของเรานะคะ หรือว่าประโยคที่ที่ดิฉันเขียนเนี่ยมันผิดคะหรือว่าที่มันเป็น fint väder เพราะว่ามันเกี่ยวกับ var ที่อยู่หน้า det นะคะ ขอบคุณสำหรับคำตอบล่วงหน้า ใครตอบเพื่อนได้ช่วยตอบมาทีนะคะ ใครตอบไม่ได้ไม่เป็นไรมาฟังคำตอบกันนะคะ โอเค ยังไม่ได้ดูเลยว่าเข้าถูกที่หรือเปล่า อันนี้เอามาให้ให้คนนอกห้องดูด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าในห้องเราเรียนอะไรกันบ้าง จะได้รู้ว่าไม่เรียนเนี่ยพลาดอะไรไปบ้างนะคะ โอเค สักครู่สักครู่ ตืดตืดเข้าถูกห้องไหมเนี่ย อ่า เจอแล้วนะคะ ตืดตืดโอเค อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง คือสมาชิกท่านนี้เขียนนะคะว่า Jo det var roligt att träffa mina vänner igen นะคะ Dessutom var det เขาเขียนมาว่า fina vädret i lördags แต่แฟนบอกให้เปลี่ยนจาก fina vädret เป็น fint väder นะคะ แล้วเขาก็ความจำดีนะคะ บอกว่าอ่า Magrood เคยแนะนำในห้อง เคยแนะนำในห้องนะคะว่าถ้าสมมุติว่าตามหลัง det den แล้วก็ dom เนี่ยจะต้องเป็น B บวก B คือ bestämd คำคุณศัพท์เป็น bestämd คำนามเป็น bestämd นะคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันผิดตรงไหนยังไง หรือว่าที่ดิฉันเขียนมันผิดคะ หรือว่าที่มันต้องเขียน fint fint väder เพราะว่ามันเกี่ยวกับ var ที่อยู่หน้า det ขอบคุณสำหรับคำตอบมาถูกทาง ถูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ถูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เยี่ยมมาก เดี๋ยว Magrood ดูคำอธิบายนะคะคำตอบของเรื่องนี้คำตอบของหัวข้อนี้นะคะ คือตืดตืดตืดเดี๋ยวแชร์สักครู่ค่ะ โอเคนะคะคำตอบคำอธิบายเขามาเขามาเขามาถูกทางแล้วค่ะ แต่ยังไม่สุดทางนะคะ คือการใช้คำคุณศัพท์เนี่ยนะคะ มันใช้ได้สองแบบ คือหลังกริยาหรือหน้าคำนาม นี่คือคำตอบค่ะ หลังคำกริยาหรือหน้าคำนามนะคะ การใช้แบบที่เจ้าตัวเจ้าของคำถามเขียนมาเนี่ย ตามหลักที่ถูกต้องตามการใช้ของเขาคือใช้หลังคำกริยานะคะ ใช้หลังคำกริยา โอเคนะ หลังคำกริยาว่า är ที่เปลี่ยนเป็นอดีตเป็น var นะคะ เปลี่ยนเป็นอดีตเป็น var เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์จะเป็น obestämd form อันนี้คือคำตอบ เห็นไหม พอแฟนแก้มาให้ เพราะตรงนี้มันมีคำกริยา var เอ่อคำกริยาคือ var นะคะ ประโยคที่ถูกต้อง ถ้าเกิดไม่ใช่ที่ถูกต้อง ถ้าจะเรียงประโยคให้ง่าย เวลาเขียนถ้าเราต้องการเช็คหลักไวยากรณ์ว่าว่ามันยังไง ถ้าต้องการเช็คเรื่องคำคุณศัพท์คำอย่างเงี้ย ให้เรียงประโยคแบบเขาเรียกว่า rak rak ordföljd คือประธานกริยากรรม Det var fint väder i lördags นะคะ Det var อ่ะใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยก็ได้ ถ้าจะเพิ่มเริ่มจากสั้นก่อนแล้วค่อยเพิ่มยาว ถ้าต้องการเช็คนะคะ เหมือนกับเราต้องเอาตัวแปรออกก่อน dessutom โอเค อันนี้คือการเรียงประโยคแบบง่าย เพื่อที่จะได้เช็ค เพื่อเพื่อที่จะได้เห็นได้ง่ายขึ้นว่า อ๋อ อันนี้มันเป็นการใช้คำมันเป็นการใช้คำคุณศัพท์ หลังคำกริยา เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์ต้องเป็นแบบ obestämd form โอเค อันนี้คือคำอธิบาย ซึ่งซึ่งมาถูกทางแล้วค่ะ มาถูกทางแล้ว เก่งมากนะคะ เหตุผลที่ตรงนี้ผิดเพราะว่า เพราะว่า ไอ้จริงๆ det ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นประธานในประโยค det มันเป็นประธานในประโยคนะคะ ประโยคนี้ det ไปเป็นประธานในประโยค var เป็นคำกริยานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคำคุณศัพท์ อันนี้เป็นคำนาม อันนี้เป็นคำวิเศษบ่งบอกเวลาของประโยคนี้ โอเคนะคะ ถ้าสมมติว่าจะเอาเข้าตารางนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ เข้าตารางที่เราใช้กันเป็นประจำเนี่ย ลองลองฝึกแบบนี้ ลองฝึกเอาเข้าเข้าตารางนี้สำหรับสมาชิกของติวไวยากรณ์นะคะ ลองฝึกเข้าตารางนี้ โอเค นะคะ เหตุผลที่คนนี้ทำผิดเพราะเข้าใจผิด ลืมไปว่าลืมไปว่า det ตรงนี้คำว่า det ตรงนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คำมันไม่ใช่คำที่มานำหน้าคำคุณศัพท์แบบนี้ มันไม่ใช่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ โอเคนะ เจ้าตัวเจ้าตัวใช้สูตรฝั่งนี้นะคะ แต่ประโยคที่ตัวเองแต่งเป็นประโยคแบบนี้ เหตุผลเพราะ det ตรงนี้มันเป็นประธานไปแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ โอเค เข้าใจไหมคะ ถ้ายังงงอยู่เข้าไปดูคลิปในห้องไวยากรณ์ได้ เดี๋ยว Magrood จะเอาคลิปเรื่องพวกนี้มาแปะให้นะคะสำหรับใครที่ต้องการดูอย่างละเอียดไปทบทวนความรู้ว่า เอ๊ะ การใช้คำคุณศัพท์หลังคำกริยา มีกริยาตัวไหนบ้าง ตัวอย่างประโยคมีอะไรบ้าง แบบฝึกหัดมีให้ทำไหม โอเคนะคะ ไปดูได้ แล้วการใช้คำคุณศัพท์หน้าคำนามเนี่ย ที่แบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะคะ ที่แบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C แล้วเป็น bestämd obestämd อะไรเงี้ยมันคืออะไรนะคะ เห็นแต่รูปอย่างนี้ถ้าไม่เข้าใจเข้าไปดูคลิปได้นะคะ มีอธิบายอย่างละเอียด แล้วเดี๋ยวเจอกันวันต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ